โอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดู แนวทางการแก้เครื่อง tablet นะครับ ที่ ทัชสกรีนไม่ได้หรือว่าทัชสกรีนได้เป็นบางจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแก้กัน ตัวนี้เป็น tablet Samsung Note 10 นะครับผม เผื่อว่าท่านไหนเจอปัญหาอยู่นะครับ อาจจะมองข้ามแนวทางนี้นะครับ มันจะเป็นแนว ตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะทัชสกรีนได้บางจุดจุดนี้จะทัชไม่ได้นะครับ จุดล่างก็จะกดไม่ได้นะครับ แต่บางจุดก็จะทัชได้ เช่นจุดนี้นะครับกดได้ อันนี้กดไม่ได้ อันนี้กดได้อันนี้กดไม่ได้นะครับ ข้างล่างก็กดย้อนกลับไม่ได้ ทีนี้นะครับแนวทางการแก้นะครับ เราจะต้องมีตัวปากกานะครับ ปากกาที่มากับตัวเครื่องของเขานะครับ เป็นปากกาที่มากับ tablet ให้เราใช้ปากกานะครับ ในการทัชแทนมันจะทัชได้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ กดได้แล้ว ถ้าใช้มือกดมันจะกดไม่ค่อยได้นะครับ อุ้ย อ้าว นี่ครับ กด ลองไปใช้กันดูนะครับ เผื่อว่าท่านไหนเจอ แต่ถ้าลองใช้ปากกาแตะอย่างนี้แล้วมันไม่ได้จริงก็มันอาจจะเป็นที่ทัชสกรีนมันรวนจริงๆ หรือว่าตัวหน้าจอทัชสกรีนเสียก็เป็นไปได้นะครับตัวนี้ แต่ถ้าท่านไหนที่ใช้แนวทางนี้ในการแก้ปัญหาแล้วมันหาย แล้วก็ใช้ปากกาแก้ขัดในการทัชไปก่อนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันก็เป็นรุ่นที่เก่ามากๆแล้วนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจอมันก็จะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าใช้ปากกาในการทัชแก้ขัดได้ก็ใช้ปากกาไปก่อนนะครับตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางการแก้ง่ายๆสั้นๆนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม